คอหวยแห่ร่วมพิธีบวงสรวงใหญ่พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาพญานาคราชไม่พลาดส่องเลขเด็ดไปลุ้นเฮงสวัสดีค่ะวันนี้ช่อง 3A ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ มีพิธีบวงสรวงใหญ่พญานาคราชพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมานะคะและงานนี้ต้องมีเลขเด็ดไปลุ้นแน่นอนนะคะ ที่ลานพญานาคพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมานะคะบ้านวังนาคราช กมลทิพย์ซึ่งอยู่ที่เลขที่ 111 หมู่ที่ 15 ถนนศรีสงครามนาว่า อำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะคะมีการจัดพิธีบวงสรวงพ่อปู่ศรีสุโธและก็แม่ย่าศรีปทุมมานะคะ จัดแบบยิ่งใหญ่เลยนะคะมีการสวดพุทธาภิเษก หลังไม่ได้จัดมา 2 ปีเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิดนะคะ ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้นะคะนางสาวกมลทิพย์จางหรือธิดานาคราชนะคะบอกว่า สำหรับชื่อธิดานาคราชนะคะไม่ได้เป็นคนตั้งเองนะคะไม่ทราบเหมือนกันว่าใครเป็นคนตั้งชื่อนี้ให้นะคะอยู่ๆก็มีการเรียกว่าธิดานาคราชนะคะจนมีการเรียกตามๆกันมานะคะ สำหรับสถานที่แห่งนี้นะคะก่อนหน้านี้เป็นโพรงใหญ่เมื่อสร้างบ้านจึงได้นำดินมาปิดโพรงนะคะและก็ตั้งศาลพระภูมิบังไว้จากนั้นก็ฝันว่ามีพญานาคมาขออยู่ด้วยในฝันก็บอกว่า ไม่ได้นะคะในฝันเธอบอกว่าไม่ได้นะคะซึ่งท่านได้บอกว่า ขอมาอยู่ด้วยและจะให้มีโชคลาภตลอดนะคะทำให้ตอบตกลงนะคะซึ่งเป็นเรื่องเหลือเชื่อนะคะเพราะว่า เมื่อเธอซื้อลอตเตอรี่ก่อนเดินทางกลับไต้หวันนะคะหลังออกรางวัลพบว่าถูกรางวัลที่1เป็นเงินจำนวนถึง60ล้านบาทนะคะจากนั้นก็มักจะได้โชคเรื่อยมาตลอดเลยนะคะ โดยนางสาวกมลทิพย์ยังบอกอีกว่าการสร้างพ่อปู่ศรีสุโธและก็แม่ย่าศรีปทุมมาตรงนี้เป็นเงินที่ได้มาจากการได้โชคลาภเท่านั้นนะคะเนื่องจากเธอได้โชคมาตลอดนะคะ ให้การงานที่เจริญรุ่งเรืองและก็ยังมีประชาชนเดินทางมาขอโชคขอลาภต่างได้รับโชค กันหลายต่อหลายคนแล้วนะคะ ส่วนการบวงสรวงใหญ่ จะทำบวงสรวงทุกวันที่ 9 กุมภาพันธ์ของทุกปีนะคะเมื่อ 2 ปีที่ผ่านมา มีการระบาดของไวรัสโควิดที่รุนแรงทำให้ต้องงดบวงสรวงกระทั่งมาปีนี้นะคะได้จัดบวงสรวงขึ้นมาหากไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็จะจัดบวงสรวงใหญ่ทุกปีนะคะเธอบอกอย่างนี้นะคะ ขณะที่บรรดาคอหวยนะคะซึ่งมาร่วมพิธีบวงสรวงใหญ่ได้ไปส่องเลขธูปที่หน้ากระถางธูปองค์พ่อปู่แม่ย่านะคะ นี่เลยนะคะเลขโผล่มานะคะเห็นเหมือนกันคือ125หรือ521นะคะดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะซึ่งหลายๆคนเชื่อว่าพ่อปู่แม่ย่าจะให้โชคแน่นอนนะคะ นี่เลยนะคะดูแล้วก็ พินิจพิเคราะห์ดีๆนะคะ เลขโผล่มาจริงนะคะ เห็น3ตัวเน้นๆนะคะ ทุกคนเชื่อว่าพญานาคจะให้โชคนะคะ สวัสดีค่ะ